เดี๋ยวนะทำอะไรอ่ะ
ดู ดูพี่นุ๊กดิพี่กันไม่โอเค
คือคือคุณคุณดูเพื่อนคุณเขาก็ไม่ทำนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กำลังแล้วไงอีกนิดนึงเออ
กำลัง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 
เออเออ
แต่จริงๆเพลงเพลงต่อไปก็ไม่ใช่เพลงเต้น
อ้าวเหรอ
ใช่ เป็นเพลงสนุกแต่สนุกและมัน
อ๋อเป็นแบบ
อย่างนี้
เอาอีกหรือเปล่าครับ
เออ
โอ้เสียงเสียงนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเสียงนี้ไม่เอาแล้ว
เสียงเนี้ยหลับแล้วหลับหลับ
เอาอีกไหม
เอาอีกไหมแบบนี้เอาอีกไหม เฮ้ย
โอเค
ไม่ธรรมดา
เสียงมาเสียงมา
เสียงมาครับ
ถ้างั้น music มาเลย
music
โอ้โห
อ้าวอ้าว อ้าว งงไหม
อ้อนวอนแล้วนะ
ออนวอนด้วยนะ
ฉัน รักเธอ ได้ได้เท่าไร เธอก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน เท่าไร ฉัน ลุกมาเฮ้ยเฮ้ย
เธอก็อย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่เธอก็เธอยังรักยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป ที่โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ใครมีป้ายไฟอยู่ขอสูงสูงหน่อย
ขอได้ไหมวันนี้ต้องดู
ฉันกำลังขอร้องขอวอนเธออย่าไปที่กูลองคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้มันต้องสองมือที่กอดขาเธอก็อย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายให้โปรดอย่าจากฉันไป อย่าโปรดอย่าทำร้ายกันเลย หากว่าเธอยังมี
เอาเสียงหาย
ฉันจะรักเรื่อยไป ถ้าหากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอยังอุ่นใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ขอเสียงชาวบุรีรัมย์อีกสักรอบหนึ่งได้ไหมครับ
เฮ้ เฮ้
หนึ่งนะอีกรอบหนึ่งยังไหวอยู่ป่ะครับ เดี๋ยวรอบนี้ให้ทุกคนช่วยร้องดีกว่า
ดีมาก
ได้
เรา save เสียงไว้เพลงต่อไป
เฮ้
เอาละเตรียมตัว one two ไป
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้มาลองสองมือกันกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
แต่ใจของเธอยังรักยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้คนเราสองมือคุกเข่ากราบเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ใจของเธอยังรักยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
สุดยอด
อืม
เราจะบอกเราจะบอกว่าเพลง
เอาละ
ครับ
สุดเพลงสุดท้ายนี่เป็นกิมมิคสุดๆ
เฮ้ยพี่เพลงสุดท้ายอ่ะ
เป็นเพลงนี้
อะไรนะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับผม บอใบไม้ชอช้างสองหนึ่งเก้าศูนย์งวดนี้ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่นั่นมันไม่ใช่หวย
บอใบไม้ชอช้างสองหนึ่งเก้าศูนย์โตโยต้านะครับผมรบกวนถอยรถด้วยครับ เลื่อนรถด่วนครับผม
อะไรนะบอใบไม้ชอ
บอใบไม้
ทอทง
ช้าง
ทอทงทอทง
ทอทง
สองหนึ่งเก้าศูนย์
บอใบไม้ชอช้างสองหนึ่งเก้าศูนย์
ทอทง
ทอทอง ผมผิดอะไรเนี่ย
เยี่ยมมาก
ผมถูกแล้ว
นายเป็นคนสุดยอดจริงๆเลย
ผมถูกตั้งแต่ฟาสต์ฟู้ดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
บางคนเขาก็จำไม่ได้หรอกนะไม่ต้องไปย้ำมากนะ
บอใบไม้ชอช้าง
พอทง
ทอทง
พอทง
สองหนึ่งเก้าศูนย์
ครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าไม่เลือกรถภายในห้าทีนี้พวกเราจะขับกรุงเทพ
โอเค
มีกุญแจ
มีกุญแจ
ไม่เป็นไรเข็นเอา
เอาละเพลงสุดท้ายวันนี้
พี่ผมว่าเพลงสุดท้ายถ้าจะให้ดี
ครับ เพลงนี้
มันถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาแต่บอกว่าเลยแจ็คเก็ตเนี่ยไม่ควรใส่นะพี่
ไม่ควรใส่
เอ้าแล้วทำไมพวกนายไม่ถอดกันบ้างวะ
ถอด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 
แค่นี้แค่นี้ เนี่ย พวกเราถอดเสื้อได้ตั้มแต่คนนี้หุ่นดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดถอด
ผมอะ
ถอดกางเกงดีกว่า
ผมอยากถอดมากนะแต่ว่า มันติดกล้ามครับผม เฮ้ย
ผมก็อยากถอดเหมือนกัน
แต่ว่ามันติด
ไขมัน
ถอด คือจะยึกยักทำไมครับอะไรแค่เสื้อเนี่ย มันเป็นยังไงครับ
มามา
จะยึกยักไปทำไม
มา
เฮ้ยโอ้โหตั้มตั้มตั้ม
โอ้ ตามตามตาม
หันหลังนี่หันหลังนี่ เฮ้ยตั้มนี่นี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
ใครสาดน้ำใส่ผม
มาเพลงนี้
อ่ะ แค่เสียงขึ้นเท่านั้นแหละ
ถ้าบนเวทีนี้ มามามา กลัว กลัวเดี๋ยวเดี๋ยวถามได้ยัง
เห็น เห็นแล้วไม่อยากอยู่ใกล้มันเลยว่ะ
ถามได้ยัง พ่อสบายดี
สบายดี สบายดี
เอาเอาขอเพลงดีกว่าหรือว่ากันอีกทีหนึ่ง
เอามาเลยมา
โอ้โห
ตายแล้ว
เอาเร็วๆเอาเอาเร็ว มาหน้ามาได้เลย มีหอบหอบเลย
มานี่เลยมา แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
เสียใจดีกว่า
จะอีกนานไหมกลัวจะไม่มีเวลา ก็เลยไปขอ ทำเป็นบังคับทำเป็นว่าดูเฉย จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาถามเราเอ๋ยอยากบอกทุกเมื่อที่มาไม่ดี
เอาเลยเต็มที่
มาตรงนี้ เธอก็คงจะได้ยินเสียงบอกกันตอบตอบตอบได้หรอ
เดี๋ยวระวังหน้าคุณหน้าคุณ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าร้องพร้อมๆกันมา one two three
อะไรนะ ร้องร้องร้อง
เฮ้เฮ้เดี๋ยวสิ คนที่เพียงฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
โอ้โห
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
รักฉันนะหัวใจของเธอ
แลกเบอร์โทรโอ้โห
เฮ้ยคุณร้องเพลงด้วย
ใจคนขาดเพียงว่าเธอรู้สึกว่าไม่ดีใช่ไหม รักแรกของฉันไม่รู้ไม่ดีเมื่อไร เอาใจเอาใจอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วดีพี่รุจ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ก็ให้รอ
ดีมาก
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ให้อยู่ห่างๆดีกว่า
กำลังเข้าสู่บริการ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
โดนจับอยู่
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
เซิร์ฟไปเว้ย
โอ้โห
เอาขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ไปสี่ step เก่งมากเก่ง
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ช่วยกันร้องเพลงกัน one two three โอ้
เอา ลุย กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้
One two three
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เต็มที่
ช่วยกัน
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โห
นี่ โอ้โหมันมันลงทุนจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห นี่นี่ ลุง จะซอยหน้าซอยหลังเอาซอยข้างหน้าไม่ต้องซอยไอพี
เดี๋ยว